ได้เวลาขยับขยายครับ ไป ทำภารกิจอีกจุด ภารกิจ ที่ว่าที่จะไปทำการเนี่ยก็คือ ไปปิดคันบล็อกน้ำนะครับ บริเวณ จุดสิ้นสุดของหน้างาน ของทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างครับ โดยจะ ยก รถขุด SANY ทั้งสามคันเนี่ยไปหมดเลยครับ กุดแคน หนองน้ำบ้านขวาว ตำบลประเคียบอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ออกนำไปก่อนครับ SANY เอส วาย สองหนึ่งห้า สี่ครับป๋าเจาะ ผู้ควบคุม เดินขึ้นมาจากบริเวณจุด ที่มีการปิดคันบล็อกน้ำ ตรงกลางระหว่างช่วงที่หนึ่งกับช่วงที่สอง คันแรก คันที่สองก็จะเป็นฝั่งของพี่ต้นครับสองหนึ่งห้าสี่อีกคัน ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นท่านเปาสองร้อยสี่อยู่ตรงนี้ครับ หนุ่มไอซ์ให้ประจำการตรงนี้ครับโกเบ เอส เค สองร้อย ประจำการอยู่ที่นี่ ทอยดินอยู่ที่นี่เดี๋ยวเอาสามคันเนี่ยไปลุม อ่าบล็อกน้ำเอาไว้เนื่องจากว่าที่ตัวกุดแคนเนี่ยค่อนข้างยาวครับ แล้วก็น้ำมันไหลมาตลอด สูบเท่าไหร่ก็ไม่หมด ต้องไปบล็อกจุดสิ้นสุดเลยก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรเนี่ย หน้างานถึงไหนก็ไปบล็อก จุดนั้นไว้ไม่ให้ จุดที่ไม่ได้ทำการขุดลอกนะครับไม่ให้น้ำไหลเข้ามา ตามไปเป็นคันที่สองครับ เดินไกลครับ เป็นกิโลเลย ท่านเปาพร้อมหรือยัง ท่านเปาบอกยังไม่พร้อม เดี๋ยวท่านเปาก็จะตามไปเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นครับ เตรียมตัวแล้วครับมาถึงแล้วครับ เตรียมตัว ลงไปแล้วครับป่าเจาะ พี่ต้นเดินตามหลัง ท่านเปาเดี๋ยวตามหลังมาครับทำสลัก อ่าปุ้งกีอยู่ ไปแล้วครับลุยลงไปแล้วครับ บุกลงไปแล้วป๋าเจาะ ขณะที่บุกลงไปนี่ก็ จิ้มไปเรื่อยครับ กลับขึ้นมาแล้วเอายังไง เอายังไงป๋าเจาะ <laughs> เป็นไง น้ำมันเลิก โอ้น้ำลึกอยู่ พี่พี่ <laughs> มองไหนป๋า อ๋อซื้อนี่บ่ อ่า พี่พี่ซื้อพี่ อ้าวเปลี่ยนทิศทางครับ มา จุดสิ้นสุดหน้างานก็เนี่ยครับอยู่แถวนี้แหละครับ ลุยลงมา ตามกันลงมา จิ้มไปเรื่อยครับ โอเคน่าจะได้แถวนี้ เช็คดูก่อน ลุยลงไปครับ เดินตามตูดมาพี่ต้น ไปต่อครับ ไปแล้ว ตามหลังไปพี่ต้น เจออะไรเอ่ย เจอปลาครับ แต่มันตายแล้วครับ ไปตามไป โน่นอยู่ตรงกลางแล้วครับ เดินไปจิ้มไป เป็นดินทรายครับ ข้างล่างเป็นดินทรายชั้นโคลนไม่หนาครับฝั่งนี้ ไม่เหมือนจุดเริ่มต้นหน้างานนี่โอ้โห โคลนนี่อย่างหนาเลย น่าจะเข้าไปเริ่มมาจากข้างในนู่นแล้วครับ น่าจะเริ่มขุด มาจากข้างในนะครับปิดบล็อกออกมา อ่า ก็คงจะดูอยู่ฝั่งนี้นะครับห่างๆ เอาเป็นว่ามาถึงตรงกลางพอที่จะดูใกล้ๆได้ยินเสียง เครื่องจักรใกล้ๆนี่ เดี๋ยวค่อยมาชมกันต่อนะครับ เดี๋ยวท่านเปาก็จะตามมาเริ่มแล้วฝั่งนู้น คลิปนี้ก็ พักกันไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเขาขุดมาจากข้างใน มาตรงนี่แหละตรงทิศทางลงไปนี่แหละ เจอกันใหม่ครับ ถือว่าเดินเข้ามาถึงหน้างานแล้ว เดินมาเป็นกิโลเลย จุดสิ้นสุดหน้างานอยู่ตรงนี้ ลุยต่อไปคันบล็อกน้ำ